นี่นะครับทุกคนเรามาเล่นเกมกัน เราจะมาเล่นเกมนี้นะ อันนี้เรากำลังเข้าเกมอยู่นะ รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นเกมเหมือนแนวแบบว่า ยิงเพื่อฆ่ากันแล้วเราจะชนะนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเกมมันก็มานะทุกคน ตอนรอก็ทำอะไรก่อนดีไม่รู้ รอเกมมันก็จะมาเดี๋ยวทุกคนอ่ะมาแล้วนะทุกคน
Player one, choose.
เราจะเล่นเป็นตัวเล่นจากแล้ว นี่ผมจะ ไป ว้าว อันนี้ก็มาสู้กับเจ้านี่นะทุกคน ว้ายยังไม่โดนนะทุกคน มาดูกันนะทุกคนว่ามันจะยิงโดนเราหรือเปล่า ทุกคน ทำไมนะทุกคนแก้ตัว
Headshot.
โดนทุกคนเต็มหัว headshot นะครับ เกือบนะครับทุกคน เกือบแล้ว อุ้ยอันนี้เลยครับ มาดูมันนะครับทุกคน เกือบไปอีกรอบ ยิง มาดูกันนะคะว่าคราวนี้มันจะโดนไหม โอ้โหทำไมมันเลือดเราลดลงเยอะมากเลยอ่ะ อุ๊ย คนไม่โดน โดนอีกทีคือเราตาย โอ้ย คุณคือแบบว่า เอา โห อันนี้มันก็จะขึ้นอย่างนี้ทุกคน แต่เราจะไม่โฆษณานะ
Finish him.
เราถูกที่ไม่ชินเลยทุกคน ล้าง
Fatality.
คน เรายังมายิงเยอะๆแล้วอีก
Lose.
โอ้โห โฆษณาทุกคน